อ่าเดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในช่อง SCR Tonkla นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาพวกเราอ่ะมาดูที่มาขึ้นสะพานข้ามแยกบางกะปิ บางกะปิกันนะครับ มามาดูกันว่าจะเป็นยังไง เปิดให้บริการตั้งแต่หนึ่งสิงหา เฉพาะฝั่งขาออก ข้างหน้าคือสถานีบางกะปิ นะครับสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู เนี่ยนะครับ บางกะปิของเรา
ไปกันเลย
ไปดูกันเลยนะครับ มา เนี่ยนะครับ
เงี้ยเงี้ย
สร้างเสร็จแล้วตรงนี้ ส่วนขาเข้ายังสร้างไม่เสร็จ นะครับ มาดูกันต่อเลย นี่ เปิดดูนะครับ นี่คือการปรับปรุงสะพานข้ามแยกบางกะปิ คิดว่าดีไหมครับ ทำไมไม่ดี นะครับ นี่นะครับ สะพานข้ามแยกบางกะปิ กับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง นะครับ นั่นแหละ นี่
ขึ้นมาเราก็ได้เห็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วย
ใช่นะครับ
น้องเก๊กฮวย น้องเก๊กฮวยลงทาง slope แล้ว
อืม
เฮ้ย เก๊กฮวย
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าล้อมันจะเกาะกันได้นะ
นั่นแหละ เนี่ยนะครับ สะพานข้ามแยกบางกะปิ
บุยบุยเก๊กฮวยด้วย
บ๊ายบายเก๊กฮวย เจ้าสายเจ้าเหลือง เนี่ยนะครับ รถไม่มีเลยแม้แต่คันเดียว
น่าจะรู้น้อยป่ะ
นี่แหละเหตุผลที่ต้องมาถ่าย รถไม่มีเลยแม้แต่คันเดียว นะครับ ดูนะครับ นี่ นี่สะพานบางกะปิ แต่ฝั่งขาเข้ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ ฝั่งขาออกสร้างเสร็จแล้ว ก็เลยเปิดให้ใช้ นี่นะครับ
มาลงตรงซอยอะไร
ตอนนี้จะมาลงที่เสรีไทยห้า นะครับ กับถนนเสรีไทยนั่นเอง คลิปสั้นๆสำหรับช่อง SCR Tonkla นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ พอไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย คลิปมีแค่นี้